พันเยน น่าจะ พัน
อืม อืมหวาน อุ้ยหวานอร่อยอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ โอ้โหแค่ตัดลงไปก็รู้แล้วว่ามันแบบนุ่มมากเลยอ่ะควันออกแบบสดๆเลยนี่ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆแล้วของน้องแม็ก อันนี้นะคะชิ้นหนึ่งก็ร้อยห้าสิบเยนนะคะ อืม โอ้ โอ้นี่ก็มีเป็นพวกอ๋อซิโซ่นี่น่ากินข้าวหน้าปลาดิบนะคะเป็น เขาสั่งวาซาบิเยอะเลยนะคะใส่วาซาบิเยอะเลย โอ้ยชิโซ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปโตเกียวกันนะคะจะเข้าโตเกียวค่ะวันนี้ลูกน้าแวก็กะว่าจะไปเจอเพื่อนที่โตเกียวน้าแวก็จะถือโอกาสไปส่งเขาและหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะ เก็บภาพบรรยากาศ ที่ที่น่าเที่ยวของโตเกียวมาให้ดูนะคะอันนี้รถที่ว่าเราจะนั่ง สวัสดีค่ะ มาเจอกันน้าแว้กันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้าแว้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่โตเกียวนะคะบังเอิญลูกเนี่ยมาทำธุระที่โตเกียวน้าแว้ก็เลยถือโอกาสเข้ามาที่โตเกียวแล้วก็แวะมาที่ตลาด Tsukiji นะคะก็ตลาด Tsukiji อันนี้เป็นที่เก่านะคะ ก็อยู่ใกล้กินซ่านะคะแต่ว่าถ้าที่ใหม่เนี่ยก็จะอยู่แถวโตโยสึนะคะน้าแว้ยังไม่ได้ไปนะคะน้าแว้ก็เอาบรรยากาศของตลาด Tsukiji ที่เก่ามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ร้านนี้เดี๋ยวเราว่าจะเข้าไปกินกันข้างในนะคะ อันนี้ นี่ค่ะเป็นข้าวหน้าไคเซนด้งสี่สิบหกหน้าทั้งหมด โอโตซังโดโออิชิ อร่อยนะ อ่าวันนี้ก็มากินเป็นอันนี้อันนี้ก็มากินเป็น ข้าวหน้าปลาดิบนะคะเป็นไคเซนด้งค่ะ อันนี้ก็ซุปเขาจะขายต่างหากนะคะ นี่ เขาสั่งวาซาบิเยอะเลยนะคะใส่วาซาบิเยอะเลย โอ้ยชิโซต้องใส่วาซาบิถึงจะอร่อย นี่ค่ะ ข้าวนี่กัน อืม ของเขาสดจริงๆค่ะ อืม อันนี้ ไข่ปลาแซลมอน อืม อันนี้เราเข้ามาด้านในตลาดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกร้าน อ่าซาชิมินะคะ นี่ก็จะเป็นขายพวกอ่าอาหารแห้งนะคะ ขายพวกอาหารแห้งนี่ นี่มีหอยด้วย ดูซิเนี่ย โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ้ย โอ้โห ดูปูตัวนี้สิ ยังใหญ่เลยอ่ะ นี่ โอ้ โอ้ มีอูนิด้วย อืม นี่มีอูนิด้วยอูนิ อูนิด้วยเนี่ย อืม อืม อันนี้เป็นหอยอาวาบิปลาคาซึโอะด้วยนะ อืม นี่เป็นซาชิมิ ที่ละห้าร้อยนี่ก็เลยเข้าว่า นี่ อืมอูนิอิโกโตะはい。あと私はババちょっとごめん。ごひゃくえん。そうか。ホタテいくらですか？あ、じゃあお願いしていいですか？はいはい。นี่อูนิน่ากินมากเลย อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ราดโชยุนิดนึงนะคะ มันมีวาซาบิด้วยเนี่ย ชวิชวิตาเกน เดี๋ยวน้องแม่ให้ดูนี่ อูนินี่เป็นแบบเป็นตัวเลยนะนี่ ที่เขาใส่นี่น่ารักมากเลยเนี่ย กินอย่างเป็นตัวเลยดีกว่านี่ ใส่วาซาบิด้วยค่ะ อืม อืม อืมหวาน อุ้ยหวานอร่อย อร่อยมาก หวานแล้วก็กลิ่นวาซาบิเนี่ยขึ้นจมูก หอมด้วยค่ะ อูนิเนี่ยรสชาติก็จะออกมันๆนะคะ นี่นะคะ เอาใส่ไม้จิ้มฟันแล้วก็กิน อืม อร่อยอะค่ะ มันๆอร่อยมากเลยอะเพื่อนๆ
อันนี้นะ
จานนึงเขาขายห้าร้อยเยนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็ห้าร้อยเยนเหมือนกัน แต่ละจานไม่เหมือนกัน แต่ถ้า ส่วนใหญ่เนี่ยห้าร้อยเยนเขาก็จะเขียนไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อูนิของนแวนี่พันห้าร้อยเยนนะคะ เมื่อกี้นแวลืมบอกราคาไป แล้วก็ โฮตาเตะ อันนี้เป็นหอยเชลล์ห้าร้อยเยน ห้าร้อยเยนนะคะ ของเขาแบบคือนแวชอบที่ว่าเขา ใส่มาจานเล็กๆๆๆอย่างเงี้ย เราได้กินหลายอย่างดีนะแวชอบ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ อืม อืมโฮตาเตะ อืม หวานอ่ะ สดดีด้วยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านไข่ม้วนนะคะ ไข่ม้วนไข่หวาน อันนี้เดี๋ยวนแวก็จะเข้าไปซื้อนะคะ ร้านนี้นะเขาเปิดมาตั้งแต่รุ่นเอโดะแล้วนะคะ อันนี้ก็มีวิธีทำเขาทำให้ดูด้วยนะ เป็น ทำ ตรงข้างหน้าเลยตรงที่ว่าลูกค้ามาซื้อเลยนะคะ นี่ นี่นะแวะก็เรียงแถวซื้อ ไข่ม้วนอยู่ <laughs> รอก่อนรอก่อน <laughs> อีกประมาณ สามสี่ คนนะคะ มีน้ำชาขายด้วยเวลาเรากินติดคอ อันนี้อันนึงแล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกอันนึง คนเยอะมาก นี่ อาโต้ซังอร่อยมากเดี๋ยว ว้าว อันนี้เดี๋ยวรออีกอันนึงนะคะ เขายังทำไม่เสร็จเลยก็ คนรอแถวกันเยอะมากเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วได้แล้ว ให้เขาตัดนะ ตัดแล้วก็ ให้ซิมาเซริอาโตโกไซมา ได้แล้วค่ะอันนี้ อันนี้นะคะชิ้นหนึ่งก็ร้อยห้าสิบเยนนะคะ แล้วเดี๋ยวน้าแวะจะให้ดูจะเป็นมีเทคเอาท์นะคะ ก็คือเอาเป็นของฝากกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ที่นี่นะ เป็นไงโอโต้ซังอร่อยไหมคะ อร่อย <laughs> ว้าすごいโอ้โห แค่ตัดลงไปก็รู้แล้วว่ามันแบบนุ่มมากเลยอ่ะ นี่ อืม อืม อร่อย อืม หอมดัชชิอ่ะ หอมดัชชิแล้วก็เขาใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะ อันนี้ไข่หวาน เขาเรียกว่าไข่หวานนะคะ ไข่ม้วนแต่ว่าเป็นรสหวานนะคะ ควันออกแบบสดๆเลยนี่ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆแล้วของน้องแม็ก อืม ร้านนี้เห็นโอโต้ซังบอกว่าเปิดมาตั้งแต่รุ่นเอโดะแล้วนะคะ สมัยเอโดะแล้วอ่ะก็เป็นหลายร้อยปีแล้ว โอโต้ซังนำไปคุณหนึ่งไม่กระอัตตันเนาะ อ่าเขาบอกว่าประมาณสองสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ โอ้โห ดูนี่ ฮะ อัตตนา โอ้ย บลูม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 แล้วก็อันหนึ่งร้อยห้าสิบเยนก็ไม่แพงนะคะ ก็พอดีคำเพราะว่าเดี๋ยวข้างในเนี่ยมันมีของกินเยอะเลยนะ ก็คือเรากินอันเนี้ยก็พอดีแล้วก็เรายังหาของอร่อยอร่อยข้างในกินอีกได้นะคะเพื่อนๆ
พันเยน น่าจะ พัน
พันละสองร้อย
อันนี้ก็จะเป็นโคโลเกะซีฟู้ดนะคะ มีทั้งกุ้งทั้งหอยปลาหมึกรวมกันอยู่นะคะน้าแวะก็เพิ่งเคยกินนะเนี่ย เพิ่งเคยกินว่ามันเป็นหน้าซีฟู้ดธรรมดาจะมีเป็นพวกเนื้ออยู่ด้านในนะ อืม อืม ร้อนๆเลยอ่ะไม่น่าเขาถึงเรียงแถวกันเข้าแถวกันซื้อนะคะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อ เป็นเนื้อนะคะกับมันบดนะคะ ไส้เขาไม่หนามาก แต่เขาจะเน้นที่ตรงซีฟู้ดนะคะ อืม อื้อหือ ฤดูหนาวอย่างนี้แล้วก็เวลากินแล้วของร้อนๆอย่างนี้เนี่ยแบบสุดยอดเลยนะคะ นี่ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวน้าแวก็ขอตัวไปกินโคโลเกะก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงวันนี้น้าแวก็ฝากคลิปของมาเที่ยว Tsukiji ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้น้าแวก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปน้าแวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ